โอ้
ปากต่ำเลย
ใส่อีละบาง
บอใส่หุ่น
โอ้
ตีแห้งนะ
มันจะมาตกมันมองน้ำตกบ่
เขาตีเขาตีใส่พุ่มเขียว
Kan vi sitta här?
โอ้ย
Eller kan, kan vi ta en... Men mamma, kan vi ta en glass här?
โอ้
ใจเย็นลูกใจเย็น
ปีแล้ว อุ้ย โอ้
โอ้
อันนี้ลอดมองใช่ไหม
โอ้ยเขา เห็นบ่
ปราบเซียนมาเลย โอ
โอ้
้
ย
ไปลี
รอดได้เสย สี่ซ้ำกันก็ได้ดอกมั้ง
บอ
สี่
เออเออรู้แล้ว
สาม
ตอนนี้มลทกาญมือปราบเซียนอันดับหนึ่งจากไทยแลนด์ <laughs> เขามาปราบเซียนที่สวีเดนนะคะ ดูนะคะ ติดหินค่ะ
บ่ล่ะอยากบอกตั้งอยู่ใต้
<laughs> นาง ตีเลยค่ะตีต่อเลยค่ะ
ถ้ามันไม่ไหล
เอาเข้ารูให้ได้นะคะ ไหลไปแล้วค่ะอุ้ยเหยียบเข้าค่ะแต่ยังไม่เข้า นะคะ มือปราบเซียนอันดับหนึ่งจากไทยแลนด์
บ่แม่นเก่งหาตะเลิดเด้
ตีกบก็เก่งค่ะ <laughs> เข้าค่ะเข้า
เอาประกาศหลังจากที่แข่งแล้วกี่มีทั้งหมดกี่หลุม
อีสันมาเล่นกรอบ
โอ้ยสิบสี่ค่ะ
สิบสี่แล้ว
มีมิสแจงมิสแอนมิสเก๋มิสอแมนดาแต่อแมนดาลาออกครึ่งทางนะคะไปไม่ไหวแล้วก็มิสเตอร์โปรทิก
ครึ่งทาง
คะแนนผลออกมามิสแจงได้สี่สิบสอง <laughs> มิสแอนสามสิบหก
ขี้โกง
มิสเก๋สี่สิบสามพอทิกได้เยอะกับเพื่อนนะคะห้าสิบสอง
แล้วใครชนะ
ผลปรากฏทางการเป็น
เราชนะ
วาสนา
อ๋อใครได้คะแนนรวมกันแล้วใครได้น้อย
ได้น้อยที่สุดเราได้สามฉวบชนะเราผู้ชนะ
ไปรับถ้วยไหม
ไปรับถ้วยค่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่ะได้ที่หนึ่งได้กี่แต้มนะ
ได้สามสิบหกค่ะ
สามสิบโอ้ยถ้าเป็นงวดบางเนืองหันสามหกตรงๆเลย
คนได้สุดท้ายคือพอถิกห้าสอง
ห้าสอง
งวดนี้ค่ะห้าสอง
เอางวดนี้เอาห้าสองเพราะว่าสามหกออกไปแล้ว
ห้าสองนะคะ งวดนี้สามหกไปแล้วค่ะ งวดโน้ตต้องเป็นห้าสองแน่เลยค่ะ
เอาเนาะ
เชื่อนะคะ เชื่อ
ถ้าถ้าไม่ถูกไม้ตามมาที่
ถ้าไม่ถูกให้ตามไปหาแม่ที่เมืองไทยกับมิสเกนะคะ
ว่าหายมาสวีเดนเหรอ
เพราะว่าให้ไปแล้วค่ะ ให้ไปแล้ว
เท่าไรก่อนเลขเลขใดก่อน
ถูก ห้าสองค่ะห้าสอง
ถูกไหม
ถูกค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม